ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha อาร์ สิบห้า Connected รถสปอร์ต Full Fairing ที่ได้รับการปรับแต่ง อัปเกรดความแรง เร่งแซงแบบผู้นำที่ไม่เคยตามใคร กับชุดแต่งมากกว่า เจ็ดสิบ รายการ ล่าสุด Yamaha ได้มีการจับมือประสานกับสำนักแต่งชื่อดัง โอ อาร์ หก ดี Carbon Sticker และ Zipper Biker เพื่อทำการปรับแต่ง Yamaha อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส โดยมีเป้าหมายอยากให้เป็นจุดเริ่มต้น เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่มีความฝัน อยากจะมีรถสปอร์ตสวยๆ สักหนึ่งคัน ได้ลองสัมผัสความเป็นสปอร์ตที่เร้าใจ ซึ่งนอกจากจะให้ความสวยงามดุดันแล้ว ยังสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ และมีความปลอดภัยอย่างแน่นอน สำหรับ Yamaha อาร์ สิบห้า Connected ปัจจุบันนี้วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ส่วน อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส ที่มาพร้อมกับ Quick Shifter หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท จุดเด่นของ อาร์ สิบห้า ก็คือ การใช้ดอกเบี้ยแบบรถบิ๊กไบค์ให้การผ่อนที่เบาสบาย ไม่ใช่ดอกเบี้ยแบบรถเล็กทั่วๆไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อาร์ สิบห้า คือผู้นำตลาดรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มาอย่างต่อเนื่อง มาถึงวันนี้แม้ว่ากระแสมอเตอร์ไซค์แบบ automatic หรือบิ๊กสกูตเตอร์จะมาแรง แต่ Yamaha ก็ยังคงให้ความสำคัญกับ อาร์ สิบห้า โดยมีการประสานความร่วมมือกับสำนักแต่งชื่อดัง โอ อาร์ หก ดี ทำการปรับแต่ง อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส ให้ออกมาแล้วมีความเร้าใจ โดดเด่น และดุดัน เริ่มจากการเปลี่ยนชุดแฟริงทั้งหมดเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ เช่นเดียวกับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นแฟริงชุดหน้า แฟริงท้าย ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันครับ ตามมาด้วยชุดกันสะบัดของ Öhlins วาล์วสีทอง วางตำแหน่งไว้บนแผงคอ ดูแล้วให้ความสวยงามแบบเดียวกับบิ๊กไบค์ปรับตั้งได้ง่าย ใช้งานได้อย่างปลอดภัยที่ความเร็วสูง โช้คอัพหลังแก๊สของ Öhlins มี sub tank กระปุกสีทอง พร้อมสายสเตนเลสถัก เพิ่มประสิทธิภาพโช้คอัพหลัง ให้มีการซับแรงสะเทือน และเกาะถนนให้ดียิ่งขึ้น ดิสเบรกหน้าหลังเป็นของ Brembo โดยดิสเบรกหน้าเป็นรุ่น เอช พี พัน เอ็ม เอ็ม สี่ลูกสูบ มาพร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่ถึง สามร้อย มิลลิเมตร ในขณะที่ดิสเบรกหลังเป็นของ Brembo เช่นกัน วางตำแหน่งไว้ด้านล่างของสวิงอาร์ม เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรก ชะลอรถได้อย่างมั่นใจ และก็แน่นอนครับว่าท่อไอเสียต้องมีการเปลี่ยนใหม่ เป็นของโยชิมุระ ที เอส เอส ตัวท่อสเตนเลสครอบปลายทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งปลายท่อดีไซน์แบบหกเหลี่ยม ให้ความสวยงามโดดเด่น เอกลักษณ์เฉพาะตัวของโยชิมุระครับ ชุดพักเท้าแต่งที่สามารถปรับตำแหน่งได้ เหมาะกับความยาวช่วงขาของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน ตำแหน่งพักเท้าจะสูงกว่า standard เพราะว่าเวลาเข้าโค้ง พักเท้าจะไม่คลูดพื้น ปีกพักเท้าหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ รวมถึงโครงสร้างตัวถังก็มีการหุ้มด้วยสติ๊กเกอร์คาร์บอนไฟเบอร์เช่นกัน รวมถึงบังโซ่ก็ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ในขณะที่น็อตต่างๆบนตัวรถมีการชุบอะโนไดซ์สีฟ้า น้ำเงินอย่างสวยงาม จุดเด่นที่สะดุดตามากที่สุดบนตัวรถอีกจุดหนึ่งก็คือ กระจกส่องหลังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ และมีการออกแบบให้เป็นปีก winglet ไปในตัว เพิ่มแรงกดช่วงหน้าในขณะใช้ความเร็วสูงๆ ก็จะเห็นได้ว่าสำนักแต่ง โอ อาร์ หก ดี Carbon Sticker ได้มีการปรับแต่งรถ อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส ได้อย่างสวยงาม ดุดัน และเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่เป็นอย่างยิ่ง ส่วนอีกคันหนึ่งของสำนักแต่ง Zipper Biker จะมีความโดดเด่นอะไรที่แตกต่างไปจากสำนักแต่ง โอ อาร์ หก ดี โอกาสหน้าผมจะนำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ